เพราะฉะนั้นแล้วบ้านสังนี่ข้อยจึงข้อยก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นหมู่บ้านที่ ที่เก่า ที่เก่าแก่ เขาเก่าแก่หลายอีหลีว่านั้นเถาะ ถ้าเปรียบเทียบกับพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดพู้นละ สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดพู้นละ เป็น เป็นขอม สมัยก่อนน่ะ อาวเดชเลาเคยเว้าสู่ฟังว่า เคยมีหมู่เป็นหมอทรง หมอทรงอยากรู้ว่าที่ใดแข็งแข็งที่ใดมีเจ้าที่เจ้าทางแรงแรงสิพาไปเข้าทรงมึง ขอเลขว่าซั้นว่า ปรากฏว่าพามาเข้าทรงไปเข้ากู่ การสื่อสารกันน่ะสิเป็นภาษาเขมร อาวเดชว่า พอเข้าทรงแล้วเหมือนกับเพิ่นตำหนิว่ามาลบหลู่อิหยังมึงมาหยังจั่งซั้นจั่งซี้ อาวเดชว่าเหลียวเบิ่งว่าเห็นแล้วรู้สึกว่ามันบ่เหมาะ เลาก็เลยบ่ บ่ บ่ บ่พามาอีกจักเที่ย แต่ฟังเสียงเว้า เป็นเสียงผีเนาะ เป็นเสียงอันนั้นเนาะ เพิ่นเว้าภาษาเขมร เพราะฉะนั้นปางกู่นี่น่าสิเป็นอิทธิพลของอารยธรรมของเขมร ซึ่งสิไปสิ้นสุดอยู่แถวนั้นล่ะ เป็นสุดท้าย ข้ามไปฟากซีก็บ่มีแล้วเดะ ข้ามไปเป็นฟากซีนี่สิ สิบ่มีกู่แล้ว สิเป็นธาตุว่านั้นเถาะ แต่ว่าฝั่งทางนี้สิมี กู่บ้านกู่จั่งซี้ อยู่อำเภอธวัช กู่กาสิง กู่หลายอัน กู่นาโถ กู่บ้านแดงอยู่สารคามจั่งซี้ เลยมาจนถึงเขาพนมรุ้งพู้นแหล้ว อยู่แถวนาดูนนี่ก็หลายกู่ อันนี้บ้านสังน่าสิเป็นบ้านสุดท้ายอะ ที่ ที่อารยธรรมของเขมรเข้าไปถึง ส่วนประชาชนย้ายมาแต่ไสเนี่ย น่าสิเป็นคนอยู่แถวนี้ เพราะว่ามันอยู่ในซอกหลืบ หายาก ความเจริญเข้าบ่ทันได้พ้อ ทันได้ฮอด จั่งกู่จั่งซี้ น่าสิถูกลักถูกขโมย ถูกขุดไปขายหลายเที่ยแล้วว่านั้นเถาะ มันจึงเหลือกู่ไว้ส่ำนั้นหนึ่ง อันนี้คือกู่บ้านสัง คนบ้านสังนี่ก็น่าสิเป็นลูกหลานของปู่โถยาโนคือว่านั่นล่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าต้นตระกูลเพิ่นเป็นผู้ใดจั่งซี้นะ ทีนี้ก็พากันอยู่มาอยู่มาบ่นี้บ่ได้เว้าได้อิหยังให้ฟัง เพียงแต่จัดงานประเพณีบุญสงกู่ ลูกหลานบ้านสังต้องกลับบ้านซุคน กลับบ้านเพื่อที่มาสรงกู่เป็นสิริมงคล ไปเฮ็ดอยู่หากินอยู่กรุงเทพกรุงไทย ไปอยู่หั้นอยู่นี่อยู่ต่างประเทศ อยู่หม้องใดก็ช่างก็สิคิดฮอดมื้อสรงกู่ คันปีใดบ่ได้มาคือจั่ง คือจั่งกิจการการงานมันบ่ราบรื่นจั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นสิบห้าค่ำเดือนห้าสิมีประเพณีสรงกู่ อันนี้คือคนบ้านสัง เว้าถึงว่าบ้านสังย้ายขึ้นมาจาก จากดอนไชโกกเนาะ พอมาอยู่หม้องนี้ เพิ่นก็มาตั้งวัด ไอ้เรื่องวัดนี่ เจ้าคณะอำเภอ ยะคูสม เพิ่นเป็นเจ้าคณะอำเภอเดะ แต่ก่อนหน้านั้นเพิ่นชื่อผู้ใหญ่ศิลารึหยังนี่แหละ จำบ่ได้ ต้องไปถามคนเฒ่าคนแก่ จักไผล่ะสิเฒ่าแก่จำบ่ได้เนาะ เพิ่นเป็นเจ้าอาวาส บ้านน่ะก็อยู่ติดวัดเนาะ ก็ไปหาเพิ่นดู๋ ไปเว้าเล่นเว้า ไป ไปฟังเพิ่นเว้า เพิ่น เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟัง มันเป็นวัดเก่า มันมีต้นไม้เก่าเป็นหลักฐาน จั่งโรงเรียนนี่ก็บ่มีไผบ่รู้เดะว่าโรงเรียน โรงเรียนตั้งเหิง <laughs> แต่ว่าต้องไปถามครูเขา เขาสิมีประวัติโรงเรียนอยู่ว่าเปิดมื้อใดจั่งใด บ้านสัง แต่ถามเบิ่งแล้วคนที่เรียนโรงเรียนบ้านสังก็บ่แน่ใจนะ ว่า ว่าผู้ใดได้เรียนแหน่ รุ่นใด แต่ในพื้นที่ของโรงเรียนเนื้อที่น้อยน้อยประมาณสองสามไร่นี่ มันสิมีต้นไม้เก่าแก่ต้นหนึ่งคือต้นส้มโฮง ต้นใหญ่อีหลีบัดนั้นต้นส้มโฮง ต้นส้มโฮงมันใหญ่ พอ พอต้นส้มโฮงใหญ่ เราก็ได้รู้ว่ามันต้องเป็นตั้งมาโดนแล้วว่าซั้นเถาะ มันถึงมีต้นไม้เก่าแก่ขนาดนั้น อันนั้นคือโรงเรียน โรงเรียนสิอยู่ทางทิศใต้ของวัด อ่า ของหมู่บ้าน